ทีนี้พอ พอพูดถึงเรื่องของพญานาคเนาะ ทุกคนก็จะคิดถึง ตำนานความเชื่อของทางภาคอีสานแล้วก็ทางภาคเหนือ แล้วก็ทางฝั่งสปป.ลาวนะ เนี่ย ทุกคนก็จะก็จะเชื่อแบบนั้นนะคะ ทีนี้ เอ่อเขาบอกว่า จริงๆแล้วนะคะทางภาคใต้เนี่ย ก็จะมีตำนานของพญานาคเช่นเดียวกันค่ะทุกคน ออพอดีมีคนส่งเรื่องราวของตำนานทางภาคใต้มาเนาะป้าบัวก็เลยได้จังหวะนำมาเล่าให้ฟังนะคะ เขาบอกว่าที่จังหวัดกระบี่ก็จะมีตำนานของ พ่อปู่ภุชงค์นาคราช ตำนานของบ้านหนองทะเล ก็จะมีเขาหงอนนาค แหลมหางนาคทวดนาค บ่อน้ำตานาคสะดือนาค ในบริเวณบ้านหนองทะเล รวมทั้งมีรูปปั้นพญานาคราชที่สวยงามในบริเวณ ลานพระอาทิตย์ซึ่งเป็นลานหน้าอบจ.กระบี่เนาะ แล้วก็ที่จังหวัดพังงาก็จะมีตำนานพญานาค ที่สำนักสงฆ์ถ้ำพญานาคราช อำเภอทับปุดนะคะ ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตก็จะมีตำนานของ พญานาคราชซึ่งเชื่อมโยงกับรอยพระพุทธบาทณเกาะแก้วพิสดาร มีเทือกเขาหน้าเกิด ซึ่งเป็นที่ตั้งของพระใหญ่นะคะแล้วก็มีตำนานแล้วก็รูปปั้นพญานาคราช ที่ริมชายหาดกะรน นอกจากนั้นก็ยังมีวัดนาคาราม ที่บ้านระแงงเนาะอันเนี้ยนะคะก็ป้าชนาน่าจะรู้จักดีเนาะนะคะ จากพระไตรปิฎกในปุณโณวาทสูตรกล่าวไว้ว่า เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จจากวัดพระเชตุเชตวันมหาวิหารระยะทางไกลถึงสามร้อยโยชน์เนาะ สามร้อยโยชน์ก็ประมาณ สี่พันแปดร้อย กิโลเนาะ ซึ่งพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาถึงริมฝั่ง นัมมะ นัมมทานทีและได้พบกับนัมมทานาคราชหลังจากได้ทำการสักการะกราบพระพุทธเจ้าแล้วนะก่อนที่จะเสด็จกลับพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมให้ฟัง พอจบนัมมทานาคราชได้ทูลขอให้ พระพุทธเจ้าประทานสิ่งที่ระลึกบูชา พระพุทธเจ้าจึงได้ประทับรอยพระพุทธบาทไว้บนแผ่นหินณริมฝั่งนัมมทานทีเพื่อให้พญานาคนะคะ คนน้ำหรือชาวเลนะคะ คนทันครุฑตลอดจนเทวดาและมนุษย์ได้สักการะบูชาสืบไปค่ะทุกคนอาน้องข้าวแช่ขอบคุณเนาะที่แวะมาให้กำลังใจแม่บัวเนาะแม่บัวขึ้นดึกเนาะวันนี้ นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพญานาคทางภาคใต้เนาะ ในสมัยรัชกาลที่สองนะคะทุกคนได้มีการแต่งนิราศถลางนะคะทุกคน โดยกล่าวถึงการเดินทางของคณะจากกรุงเทพ ก็คือจากท่าน้ำวัดโพ โดยเรือสำเภาเพื่อมากราบรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ กระทั่งมาถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ก็ได้เดินทางจากจังหวัดนครศรีธรรมราช มากราบสักการะและได้ร่วมกับพี่น้องชาวภูเก็ต สร้างมณฑปครอบรอยพระพุทธบาทไว้ เพื่อจะได้ระบุตำแหน่งที่ชัดเจนเพราะอยู่ใต้น้ำช่วงที่น้ำขึ้นนะคะ เนี่ยท่านใดที่มีโอกาสเข้าไปจังหวัดภูเก็ตก็สามารถเดินทางไปสักการะรอยพระพุทธบาทณเกาะแก้วพิสดาร ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแหลมพรหมเทพ โดยสามารถขึ้นเรือที่บริเวณหน้าหาดราวัย นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวได้ค่ะทุกคน ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเนาะที่แวะเข้ามา เอ่อ ให้กำลังใจป้าบัวในไลฟ์สดของค่ำคืนนี้นะคะทุกคนเนาะ คืนนี้ป้าบัวก็มาเล่าเรื่องราวของ พญานาค ให้ทุกท่านได้รับฟังเนาะ เริ่มตั้งแต่ เรื่องของพญานาคมีสีตระกูลนะคะ แล้วก็พญานาคซึ่งเป็น เจ้าผู้ครองบาดาลทั้งแปดท่านเนาะ แล้วก็ ความเชื่อของพญานาคไม่ใช่จะมีแค่ ทางฝั่งไทยทางอีสานทางเหนือแล้วก็ทางฝั่งลาวเท่านั้น แต่ ทางภาคใต้ก็มีความเชื่อในเรื่องขององค์พญานาคเช่นเดียวกันค่ะเนาะอันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วเนาะป้าบัวก็ ขอ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวสำหรับคืนนี้เนาะ เมื่อกี้ก็พูดไปลืมเปิดเพลงคลอเนาะก็ปิดเสียงก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ พญานาครูปปั้นพญานาคที่อยู่บนหน้าจอเนาะ ที่ป้าบัวนำมาให้ทุกท่านได้รับชมนี้นะคะ สวยมากค่ะทุกคน เป็นพญานาคที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดไร่ขิงเนาะทุกคนเนาะ อ่าเนี่ยค่ะป้าบัวไปกราบพระที่วัดไร่ขิงแล้วก็เดินมาทางริมแม่น้ำมองไปโอ้โหสวยมากแต่ว่า เออมันไม่มีทางข้ามเนาะหรือมีป้าบัวก็ไม่ได้สังเกตเนาะสวยมากป้าบัวก็เลยซูมถ่ายภาพมานะคะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เอ่อสำหรับเอ่อ คืนนี้ป้าบัวก็ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะทุกคนเนาะ เอ่อ สำหรับไลฟ์นี้ป้าบัวก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะทุกคน